เฮ้เฮ้ทุกคนสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Arnon in America นะครับผม วันนี้นะครับนนท์ก็จะพาทุกคนมานอกสถานที่นะครับ นี่ที่ไหนนะครับโอ้ปะผม วันนี้มาเที่ยวห้างนะครับ Bloomingdale's นะครับ Neiman Marcus แล้วก็ฝั่งโน้นก็จะเป็น Macy's นะครับ มาดูกันว่าห้างสรรพสินค้าที่อเมริกานะครับ จะเหมือนบ้านเราไหมนะครับ ไปกันเลย เฮ้เข้ามาด้านในแล้วนะครับ โอ้คนน้อยมากนะครับ เข้ามาในช็อปแล้วนะครับ ตอนนี้เข้ามาที่ Lacoste นะครับ เข้ามาดูเสื้อนะครับผม นี่ก็มาดูเสื้อนะครับ เป็น Lacoste สีขาว เดี๋ยวพนักงานกำลังไปหยิบมาให้ ไปกันต่อนะครับ ได้มาแล้ว1ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ ห้าง Neiman Marcus นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้างสรรพสินค้านะครับ นี่สิ่งที่อยากได้อยู่ตรงนี้แต่แพงมากเลยนะครับ ไปว่าเราจะได้อะไรกันนะครับ ห้างก็จะเหมือนบ้านเราแต่นั้นว่าบ้านเราอะแพงดูดีกว่าพวกสยามพารากอนอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวไอคอนสยามแต่นั้นมันอยู่ไม่ทันเปิดนะ เดี๋ยวกลับไปก็จะไปเยี่ยมนะครับ แต่ว่า ผมว่าบ้านเราดูดีกว่า นี่สิ่งที่จะซื้อนะครับ เดี๋ยวกลับไปจะไปรีวิวให้ดูว่าถึง บ้านจะไปรีวิวให้ดูว่ามาวันเนี้ย เราได้อะไรกลับไปบ้างนะครับ อันนี้เป็นสบู่อาบน้ำนะครับ ของโมตันบาวเดี๋ยวกลับไปเปิดให้ดูว่าได้รสชาติอะไรไปนะครับ นี่ อ๋อ มันจะพาดูด้านโน้นนะครับ มีแบรนด์นะครับ Loewe นะครับ Balenciaga Dolce Gabbana ด้านโน้นจะเป็น Chloé Yves Saint Laurent นะครับ แล้วมีอะไรอีก ไปเดินไปเรื่อยๆ MCM ก็มีนะครับ แล้วมี Celine นี่สาวๆชอบมากนะครับ Celine อยู่ด้านนี้นะครับ ไปต่อนะครับ นี่คือสิ่งที่เราอยากได้แต่ราคาค่อนข้างสูงเลย โอ้ช็อป Apple ปกติแถวยาวมากนะครับ วันนี้ไม่มีแถวงงมากนะครับ Apple Shop ช็อปใหญ่มากนะครับที่มองเห็น ไปต่อที่เมซี่นะครับ ดูมีอะไรบ้าง Chanel Givenchy Dior เรียบร้อยแล้วกับการช้อปปิ้งในวันนี้นะจ๊ะ ไม่ได้ตั้งใจสักเท่าไหร่ได้มานิดหน่อยครับ เดี๋ยวถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรมาก นิดๆหน่อยๆนะครับ พามาดูว่า ห้างสรรพสินค้าที่นี่นะครับ เป็นยังไงแค่นั้นเอง วันนี้เราไม่ได้ขึ้นไปโซน luxury นะ พวกหลุยส์พวก กุชชี่ปราด้าอะไรต่างๆนะครับ ไม่ได้ขึ้นไปเดี๋ยว วันหลังถ้ามาถ้าได้ไปโซนนั้น เดี๋ยวจะถ่ายโซนนั้นมาให้ดูนะครับ ไปถึงน้องสโนไวท์เราแล้วนะครับ ไป เอาล่ะนะครับผมและแล้วก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ พร้อมกับของที่นนท์ไปช้อปปิ้งมาเมื่อนี้นะครับผม เอาละก่อนที่จะมาเปิดนะครับ ว่าไปได้อีหยังมาแน่นะครับผมเหนือสิ่งอื่นใดจากการที่จะมาเปิดของให้ดูพาไปนั่นไปนี่อะไรครับนนท์อยากพาสุคนนะครับผมอยากพาไปเลาะดูว่าอเมริกาบ้านเพิ่นเป็นจังใดแน่ แตกต่างจากประเทศไทยบ้านเฮาบ่อย่างนี้ครับ มันจะมีความต่างกันไหมวัฒนธรรมการใช้ชีวิตของคนที่นี่เป็นยังไงห้างสรรพสินค้าเพิ่นเป็นจังใดอีหยังเสียครับผมนนท์ก็จะพาทุกคนชมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เอาละเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวจะพาดูว่าที่ได้มาวันนี้มีอะไรบ้างนะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกไปได้อันนี้มานะครับ อันนี้เป็น Kiehl's นะครับผมเป็น shave cream นะครับ เป็นแนวโกนหนวดครับผม เป็นแนวโกนหนวด แต่เวลาเราไปที่ช็อป Kiehl's ทีไรนะครับ มันก็ดีอย่างหนึ่งถ้าเขาไปช็อปเอง ของแถมมันก็จะมาเยอะหน่อยนะครับ เนี่ยเขาก็จะให้ของนั่นของนี่เนี่ยมาครับมานะครับผมเขาก็ได้มาทดลองใส่พร้อมนะครับผม เอาละของยี่ห้อนี้ก็ใช้ดีนะครับ เวลา shave แล้วมันไม่ มัน shave เวลาโกนหนวดมันก็ เนื้อครีมมันละเอียด แล้วก็มีดโกนยังกับบาดอย่างประมาณเนี้ยครับผมมันก็มาใส่เนี่ยครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ อันนี้จากห้างของ Neiman Marcus นะครับที่อเมริกาก็จะมีหลายห้างมี Macy's มี Neiman Marcus มี Bloomingdale's อะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนเซ็นทรัลเหมือนเดอะมอลล์อะไรอย่างเงี้ยบ้านเราครับ อันนี้นุ่นไปได้อันครีมอาบน้ำนะครับ อันนี้ครีมอาบน้ำของ Molton Brown นะครับ มักใส่อันกลิ่นของเพิ่นชื่อว่ากลิ่นGinger Lily นะครับผม อันนี้หอมมากนะครับ ลองไปหาดูบ้านเรามีขาย น่าจะมีขายตามห้างใหญ่ ๆ อะไรเงี้ยครับ ตามช็อป ลองเบิ่งหอมนะครับ ขวดน้อยๆแต่ว่าราคากะเลิศอยู่เด้ ราคากะนิดหนึ่งอยู่ แต่ว่ากะใส่เองพร้อมแล้วกะคนอยู่บ้านเพิ่นมักใส่ก็เลยต้องซื้อ2ขวดครับ Molton Brown ครับผม แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผม อันสุดท้าย รู้แล้วนะว่าเป็นเอียง <laughs> แบรนด์นี้นะครับ Lacoste นี่ไปได้เสื้อขาวมาตัวหนึ่งนะครับ Slim Fit นะครับ นี่ เสื้อขาวใส่เล่นนะครับผม ใส่ไปวัดไปว่า เอาบอกตั้งแต่มาอยู่นี่ย้ายมาอยู่นี่ก็ยังบ่เคยไปวัดเลยนะครับ เดี๋ยวสิได้หามื้อไปวัดอยู่ อันนี้ก็เป็นเสื้อขาวนะครับ ไว้ใส่ไปวัดไปวาไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมของ Lacoste นะครับ เอาละวันนี้นะครับ อย่างที่นนท์บอกไปเหนือสิ่งอื่นใดจากการที่มาโชว์ของให้ดูว่าไปได้อีหยังมาแน่อีหยังจะครับ นนท์แค่อยากพาทุกคนไปดูวัฒนธรรมบ้านเมืองเขาแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็อ๋อนนท์ลืมบอกไปอย่างหนึ่งตอนนี้นะครับที่อเมริกานะครับเขาเจ้ากะบ่บังคับใส่แมสแล้วคนส่วนใหญ่นะครับที่นี่ก็คือ80%ที่ไปเดินเดินเดินกันอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ใส่แมสกันแล้วนะครับ ทุกคนใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้ว ทุกคนฉีดวัคซีนอะไรเสร็จหมดแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็สุดท้ายก็ฝากส่งกำลังใจถึงคนที่บ้านนะครับ ที่ประเทศไทยนะครับผมให้ทุกคนระวังก็ดูแลตัวเองไปก่อน ถ้าเราพึ่งผู้ใหญ่ไม่ได้ เราต้องพึ่งตัวเราก่อนดูแลตัวเองให้ดีที่สุดก่อนนะครับทำร่างกายให้แข็งแรงนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองสำคัญที่สุดนะครับ หรือถ้าเราได้รับเชื้อแล้วหรือเราเป็นผู้ป่วยโควิดแล้วเราก็รักษาตามอาการนะครับ ทุกคนเขาก็หายกันทั้งหมดแหละ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ไม่ต้องหวังพึ่งใครมากๆครับ เพราะว่าพึ่งหวังไปแล้วเราก็ผิดหวังเอง พึ่งตัวเองให้มากที่สุดก่อน ดีที่สุดครับ <laughs> ไม่อยากพูดมากกว่านี้เดี๋ยวดราม่าลงนะครับ เดี๋ยวดราม่าลงว่าไม่รักประเทศมาอยู่อเมริกาแล้วไม่รักประเทศไทยอะไรเงี้ย ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ บ้านเกิดก็คือบ้านเกิดนนท์ก็รักเหมือนเดิม มาอยู่ที่นี่ก็ด้วยความจำเป็นที่ต้องได้มา มันก็ได้มาตามเวรตามกรรมตามบุพเพสันนิวาสตามกรรมของใครของมันอะไรเงี้ย แต่ได้มาแล้วเราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ตรงไหนเราต้องใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับผมเอาละเดี๋ยวพูดไปมากกว่านี้เดี๋ยวนนท์หาที่จบลงไม่ได้อีกนะครับ เอาละวันนี้นะครับก็ Arnon in America นะครับ เดี๋ยวกะว่าจะเปลี่ยนชื่อเพจแล้วเป็น Arnon in America ขาเลาะเพราะว่าเลาะเก่งเหลือเกินนะครับผม ใครเห็นด้วยคิดเห็นยังไงก็ลองติชมกันมาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วฝากทุกคนติดตามเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ